โอ้ แดด ไอ้ ใกล้บ่ายโมงแล้วอาจารย์นะ เที่ยง 40 หลังจากเมื่อวานนี้ไปส่งงานอยู่สระบุรีมา ถ่ายรถสวยซีรีส์ 7เลยของน้องเขาอย่างสวยเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรดอก มาล้างกระบอกเบรกเนาะอาจารย์เนาะ ล้างกระบอกเบรก ขัดกระบอกเบรกนั่น อาจารย์มาดุงเลย อาจารย์มาดุง หวัดดีเนาะอาจารย์
สวัสดีครับ
นะอาจารย์มาดุง สหายคนเดิม เวลารถผมจะให้แกทำ เวลารถแก ผมจะทำให้ สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้เด้อ มาดูวิธีการนะครับพ่อพี่น้อง ล้างกระบอกเบรก รื้อมาหมดแล้ว เมื่อวานนี้รถอย่างสวยๆ เด้ออาจารย์ วานนี้ถ่ายรถน้องเขา ซีรีส์ ล้างกระบอกเบรกแล้วก็จะเปลี่ยนผ้าเบรกเนาะอาจารย์นะ สลับผ้าเบรกเนาะอาจารย์นะ
ครับ
สลับทางเทิง ขวาไปซ้าย ซ้ายไปขวา ตอนนี้ถอดล้อซ้ายเลยครับ อาจารย์เฮ็ดยากบ่
ก็บ่ยาก
บ่ยากเนาะ ถ้าเฮาใส่ใจเนาะ เฮาดูแลเนาะอาจารย์เนาะ
6 เดือนเทื่อนึง ถ้าจะให้ดี 6 เดือนเทื่อนึง
นี่เด้อ ฟังอาจารย์บ้านดุงเด้อ 6 เดือนเทื่อนึงครั้งหนึ่ง มีดอก ทำหาเลย มีแบกดีเนาะ ป๋าบึงกาฬเนาะอาจารย์เนาะ
โอเค
อาจารย์บ้านดุงนี่มือขวาของ <laughs> ป๋าบึงกาฬเนี่ย มือขวาเลยเนี่ย เก่งกว่าผมอีก แต่ว่ารถคนอื่นทำให้ แต่รถเจ้าของไม่ยอมทำ ผมเหมือนกันเลย ที่แรกก็ทำของอาจารย์เนาะอาจารย์เนาะ ผมก็ทำให้แก อันนี้ก็ให้แกทำให้ ผมก็คนถ่าย มันก็ไม่ได้ยากนะ พ่อพี่น้องเนี่ย ถอดที่แรกก็ถอดเพลาเฉยๆนะอาจารย์เนาะ เบอร์ 17 10 ตัว แล้วก็คายเบรก แล้วก็ถอดแกนเพลามาเนี่ย ง่ายจังนะพ่อพี่น้อง แต่เองลองทำดูฝึกดู ตัวเองถ้าเองเอาใจใส่ดูแลก็อยู่กับเองได้นานเลยนะอาจารย์เนาะ ถึงจะเก่าเนาะ
ถึงจะเก่าก็เหยียบเป็นรอยคือกันเด้
รถผมก็ 8-9 ปีได้อาจารย์ ซื้อรถประกอบมาเนี่ย รถอาจารย์กิน รุดงวดกินไปรีแล้วยังสภาพยังเจ๋วเลย รถอาจารย์ เดี๋ยววันหลังจะไปถ่ายรถอาจารย์ให้ดู 150 เนาะ NQR ไหมรถแก
NQR
NQR 150 อาจารย์บันดุง <laughs> เมียว่าแล้ว <laughs> เหนื่อยจัด มีน้ำแข็งไหมล่ะ นี่เอาไว้ตรงนั้น ซื้อน้ำแข็งมาเจไป
ไปหามาลองหรอน้ำก็ถ่ายซองในแกสองหลอกแกสองหลอก
โอ้โห
สองโล
จะรอก่อนตลอด
แค่ที่รอแล้ว
ผู้ใดที่เรียนฟังมาพร้อมกัน
ก็จะเปลี่ยนอันนั้นยังไงเรา
เออสนามไปเขามีสูตรเขาจะไป
เดี๋ยวจะไปเลย ไป
เมียก็ไม่ค่อยรู้อะไรมาปุ๊บก็ไม่รู้เรื่องตามภาษาผู้หญิง อ๋อ เหงื่อหัวล้านออก
มันขัดกระบอกเบรกขัดกระเบรกไหมจัน
นั่นแหละเดี๋ยวถ่าย
น้ำมันยังมีอยู่ในทางในเนี่ยนี่มันมี
เดี๋ยวไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวงมเลย
มัน
งมลงเลยจาน งมลงเลย
เอาไปทำคุณเนาะ
เออสลับ เออ นี่ครับคัด นี่เดี๋ยวมันก็แหงจานตักนี่แหละ
เอามันอยู่ในอันนั้นตัวนั้น
นี่มันอยู่ข้างในนี่นี่อยู่ในซอกเลยนี่ในซอกเลย
เออโอ้นี่เตะ
เออ
เฮ็ดจังไดมันยังสิ
นี่ก็ต้องทอยออกมาก็ใส่ไม้เดียวจานแบบป๋าแกทำป๋าบึงกัน นี่คัดเลยนะครับพ่อพี่น้องอย่าลืมนะครับเอาจระบีผมเพิ่งเปลี่ยนแต่ใครได้ดูคลิปก็นี่แหละโลฟังซ้ายที่ว่าเปลี่ยนก็อาจารย์ว่าน่ะ นี่เด้อถุงพลาสติกเนี่ยครอบไว้เลย กันฝุ่น เพื่อลมมันมาครับเนี่ย เห็นกระลางดีๆทำความสะอาดใส่ไม่ยากแล้วพ่อพี่น้องนะ
ใช่แล้วกระดาษทรายหยาบเนี่ยอาจารย์อยู่คาดพระเบงอ่ะ
นี่เบอร์ร้อย นี่สวัสดิ์ ตัดต่อเป็นจะทำให้ดีๆใช่ไหมมันตัดต่อให้เป็นผมก็เพิ่ง หัดทำนี่แหละครับผมพี่น้อง อยากให้พ่อพี่น้องได้ดูใช่ไหม
พัดใส่กับน้ำบ่
คัดใส่กระหน่ำเอาน้ำมาเลยอาจารย์เอาน้ำให้ ยืนคัดดีกว่าอาจารย์จะได้ถนัดไปผมทำให้ น้ำแฟบ ไป กระดาษทรายหยาบนะอาจารย์นะ
นี่บ่อน้ำ
เออน้ำแฟบไปเลย มันก็ไม่ได้ยากแล้วพ่อพี่น้องนี่ต้องศึกษาผมก็ทำไม่เป็นหรอก รู้จักกับป๋าบึงกาฬก็ อาจารย์บันดุงนี่แกก็มีประสบการณ์มากกว่าผม แกเรียนรู้มาก่อนผม นี่ก็แค่นี้กระดาษทรายเบอร์หยาบสุดเด้อพ่อพี่น้องอย่าลืมนะค่อยๆทำไป ตอนประกอบไปถ่ายดูจะนิดจังหน่อย คาเซ่ก็ ล้างตากแดดไปเนาะจานหน่อยมันแห้งเนาะแล้วค่อยประกอบผมจะสลับบนกับล่าง ผ้าเบนี่ป้าก็ซื้อมาให้เด่น แกย่ำให้พอ นี่นะดูครับ เนี่ยผมจะย้ำทีนึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยถือว่าแชร์ความรู้กันไป การถอดคือ ต้องถอดน็อตเพลากันเด้อพ่อแม่พี่น้องการถอดล้อ อันดับสองก็ต้อง ความ safety ดา ไม่แรง หนีบสายอ่อนเด้อ คีมล็อกหนีบสายอ่อนไว้ แล้วก็คลายเบรก แล้วก็ดึงเพลามาแล้วก็คลายเบรก แล้วก็ถอดตามขั้นตอนนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องมันถอดไม่ยากนะครับนี่เห็นไหมมันจะถอดอะไรเป็นอย่างเงี้ยนู่น โอเคเลยครับสุดท้ายนี่ก็ ให้ผู้ชม ก็ลองทำกันดูด้วยพ่อพี่น้องไม่ได้ยากนะครับ ไม่เข้าใจอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาหาผมถามผมก็ได้ครับ ผมจะบอกวิธีการ นะครับอาจารย์บ้านดุง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ คนกำลังเดินทางไกลๆก็เดินทางด้วยความปลอดภัยด้วยพ่อพี่น้องทางไปเลยครับ สุขภาพ แข็งแรงกันทั่วหน้าทุกคนครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพ่อพี่น้องมีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปครับจากผมสายชลโก้นะครับสวัสดีครับ